วันนี้เราจะมาเล่นวันด้ากัน หลังจากที่นางเนี่ยโดนปรับ skill team up มา เราก็ยังไม่ได้เล่นนางเลย ใครอยากรู้ว่า skill เป็นยังไงบ้างเนี่ย ขออนุญาต tie-in คลิปสั้นที่แจ๊ดเนี่ยตัดลง TikTok มาให้ดูละกัน ซึ่งวันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง อย่าลืมกดไลค์ก่อนดูนะ ก่อนจะดูเกมกันเนี่ยแจ๊ดมีร้านเติมเกมมาแนะนำ Richman Shop ร้านเติมเกม ถูกไวผ่อนได้มีเงินคืน แถมเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Marvel Rivals บนเว็บไซต์รับไปเลย Richman Coin เพื่อใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนสูงสุดถึง สิบ เดือน และยังเติมเกมชั้นนำได้อีกหลายเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์และก็ในไลน์เติมเกมถูกเข้าไว ผ่อนง่ายต้อง Richman Shop วันด้าปรับ skill team up ใหม่พร้อมกับมาเขย่าวงการตัวแม่ หลังจากที่พี่กระเทยนั้นปวดหอยกับนางชิบหาย ไหนบอกไม่ต้องไล่บริกรรมคาถาใดๆเสกได้ดั่งใจนึก แต่ความเป็นจริงนั้น คือโดนดับมันไม่ไหว เมื่อมีหมอหน้าแปลกอยู่ในทีมวันด้าสามารถใช้ skill พิเศษได้ โดย skill นี้เนี่ยเราสามารถทั้งดูดทั้งปาเม็ดไปพร้อมกันได้ โดยการกดคลิกขวาแล้วก็คลิกซ้ายพร้อมกัน ดูดูมันเวอร์มาก นี่แหละ นี่แหละ ถูกต้อง ถูกต้อง นี่แหละคือตัวแม่ พลังเวทมงเวทมนต์เนี่ยให้มันแรงสมกับเป็น Chaos Magic หน่อยอีดอก ไม่ใช่ดูดเหมือนปลาชักเกอร์ดูดตีน มันต้องแบบนี้ นี่แหละถูกต้อง ไม่ใช่เวทมนต์แล้วค่ะ เอ็ม สิบหก ดูแทงดูแทงก่อน ยังโดน burst damage แบบชิบหอยไววอด ส่วนอีพวกตัวขี้ก้างเนี่ยไม่ต้องสืบค่ะ กระดูกแตกแน่นอน skill นี้เนี่ยมี cooldown สามสิบ วิ แต่ว่าเอาจริงๆนะ พอเราใช้หมด max เมื่อไหร่เนี่ยเหลือ ยี่สิบ วิเลย สรุปง่ายๆนะ เหมือนมี cooldown แค่ ยี่สิบ วิ แถมมีวงแหวนเวทมนต์ตรงมือตอกย้ำความเป็นตัวแม่แห่งเวทมนต์ แต่เอาดีๆปะวงแหวนเหมือนทองเกมากอีดอกแข็งชิบหายวานด้า ตึ้ง ขอหมอหน่อย ขอหมอค่ะคุณไม่ใช่ไอ้นี่
เอ อ
เออแปลก
มั่วนะเราอ่ะ
ๆ แปลก
มันชินแหละเนาะเออ
<laughs> มันชินมัน มันความทรงจำกล้ามเนื้อ
เออ
มันกลัวโดนแย่งเลย
อ่า
หมอมาเป็นเพชรเลย หมอ
หมอแปลกๆนะ อุ้ยอุ้ย
By chaos.
มีวงแหวนที่มือด้วย เทพหุ่น
Happen again.
เอ้
เท่จัด
ยเสียดายมันน่าจะหมุนได้เนาะ
นี่แหวน
เอาอย่างนี้เราก็มีมาดิเราก็มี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 มาดิมาดิมาดิ
ชามข้าวหมาชามข้าวหมา
นี่เราสองชาม ชามดูหน้ากับซิเวตเตอร์
Problem with me, I should know about, Emma.
สองชาม นี่
Only the years
ฮึบ
unnecessary pain and strife you caused.
กดอะไรนะ กด C ใช่ไหมโอเค
โอ้
Whatever your Wanda Maximoff did, that
มา
เล่นไงวะหมอ
blood is not on my hands.
ไม่รู้ ลองไปรักษาคนป่วยดูนะ
โทรไปถามก๊อฟสิ
อืม กดแอปแอปแอปใครน่ะ เธอเหรอ เธอเป็นกระรอกเหรอ
ใช่ฉันเป็นกระรอกฉันไม่รู้จะเล่นอะไร
โอเค ฉันไปล้วงปั๊บ
ฉันมีซับเยอะแล้ว
ฉันไปล้วงปั๊บ
ได้เลยเธอไปล้วงเลย
ได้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 
ฉันทำ damage ให้อยู่ฉันทำ damage ให้อยู่ล่มแตกล่มแตก
โอเค โอเค วันนี้ตัวหน้าล้วงปะวะ
โอ้ยมีคนโลอยู่ข้างหลังคนโลอยู่ข้างหลังอีอีเตอร์อีเตอร์
เจอกูแน่ เจอกูแน่ ข้างหลังใช่ไหมข้างหลังใช่ไหม ปืนกลมันอะไรกัน
ล็อกขา
นี่นะปัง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 
ไปแล้ว ไปแล้วไป
สวยเธอสวยเธอสวยเธอ
วาย
เถอะตายเถอะตายเถอะ
สวยเธอ
วาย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 ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยเออเออ
เออเออ
โอ๊ยแจ๊ดแจ๊ดโลไม่ตายโลไม่ตายน้องโอเคสวยเธอสวยสวย
เออรอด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  รอด
<laughs>
โคตรแรงโคตรแรง
อุ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
ใคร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 มามึงเจอกู
ช่วยด้วย
มึงเจอกูค่ะอีจีเป้าชาวหลง มึงไปไหนเออไปไหนมึงไปไหนดูด ปัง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  ว้าว้า ว้าว้าฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวหน่อยแอบแอบฮิวแอบฮิวหน่อยฮิวหน่อยโอเคโอเค ปืนกลอะไรกันปัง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 
ใครเข้าไปวะ
อ๋อ
ฉลาม
เจ็บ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 
โอเคอีเจ็บดูดแม่งดูดเคียร์คอนโทรลหยุดเวลา เออมาดิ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 อุ้ยปังปังปัง
ขาแล้วขาแล้วขาเลย
ปังโอเคสวยมาก ดูดดูดดูดไปไหนอีฉลามเวนนี่ดูดูดู เออ โอเคฉันดูอยู่ฉันดูอยู่ฉันดูอยู่ดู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 ดมาจาได้ดูดมันเจ็บมันเจ็บเจ็บมึงเจอกูแน่ขอดูดหน่อยดูดเตียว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  คุณเอาโล่ให้เราหน่อยนะเดินไปเลยเดินไปเลยนะเดินต่อไปไปเดินไปเดินไปเดินไป ว้าวเออเอาเอาเออเออเอาเอากูโดนขัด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  วาย วาย วายโอเคปูมาปูมามามากูมีพรมมึงมาดิมึงมามึงมาที่เป้าชาวโลงหัวดูด
คุณโดนจับคอเหรอคุณ
เออโดนจับคออ่ะ โดนบีบคอ
เอ้าเออตาย
เจอกูแน่ ปืนกลกูพร้อมแล้วดูด ถอยเหรอ ไปไปกลับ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  กูกูกู
ได้
ฉันเองฉันเองจัดการเอง
บน
มึงจะปืนกลกูแน่ วายวายวาย อุ้ยอุ้ยแรงมากแรงมากเออเพื่อนเลิศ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 เจอกูหยุดเวลาตามหาผัว ว้าว ตายเร็วมากตายเร็วมาก
เออเออสวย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 
สวยสวยมากสวยสวย
ก็ไปกำลังไปกำลังไปทุกคนระวังระวังระวัง
ช่วยด้วยช่วยด้วย
คุณคุณยังคุณยังมี warp อยู่ใช่ไหมมี warp อยู่ใช่ไหม
อ๋อยังมียังมียังมี
เอ้ยเดี๋ยว combo กันเดี๋ยวท้าย combo กัน
ได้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 จะใช้ตอนไหนบอก
ได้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 
ยันยันใส่หัวนะ
โอเคได้ มันงามงามมันงามงามมันงามงาม เออสวยมากนบดูดแม่งไปไหนตุ้มเออหัวหลุดไปค่ะอีหลาม เจอกูแน่
คิว ยิง
พี่กำลังไปพี่กำลังไป
มันไม่มีแทงแล้วมันไม่มีแทงแล้ว
โอเคโอเคโอเค
ช่วยด้วย
เอ้ยคิวโดนอะไร
ไอ้
ดูดมึงเจอกูแน่เออล่วงเลยค่ะ อุ้ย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 อีนั่นเหรออีนั่นเหรอ
ข้างหน้าคนเยอะจังเลยขอหน่อยขอหน่อยคนเยอะ
โยนมาโยนมาโยนมา มึงเจอกูแน่ ปืนอะไรกันแป๊บนึงกูเรายิงเรายิงปืนเรายิงปืนปืนปืนปัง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  โอเคคุณเราถอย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  ถอยไปแอบ combo ไปมานี่นี่นี่เร็ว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 หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามนะเออ
โอเคแล้วนึงนะเราหารอรอจังหวะกันรอจังหวะกันเราลงไปเยอะกัน
โอเคโอเคโอเค
เจ็บจังเลย
โอ้โหผมก็ตายหมดตายหมดเอาแล้วเอายังเอายัง
มันยัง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 
โอเครอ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 ให้มันเข้ารอให้มันรอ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 ใครตายช่างมันใครตายช่างมัน เอาละเอาละเอาละ
เฮ้ยคุณมาเต็มเลยมาเต็มเลย
เออเออเออวันนี้มาเต็มพร้อม
หนึ่งสองสาม
เออ
บัมโอ้โหไม่โดนใครเลยไม่โดนใครเลย ดูดแม่งหรือมาดูดชี้เป้าเลยกูดูดค่ะกูดูดดูดดูดเอ้ย invincible invincible นี่โอ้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 มาดิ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 ชี้เป้าเหรอชี้เป้าเฉาอะไรเฉาหลงเหรอฮะฮะอะ วาย วายช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยไอ้นี่ฮิวลิงไอ้นี่ฮิวลิงไอ้นี่ฮิวปังปังตายไอ้นี่ฮิวลิงโอเคโอเค ยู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  God of Thunder เหรอมึงเจอกูแน่ God of Woman อะมึงรู้จักไหมอานากันเน่เอออะไรเอ่ยลิดเลยปลาใส่แม่งเลยมาดิมึงลิดอะไรกูยิงสอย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 ปืนกลสอยสอยล่วงเออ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 มึงเจอปืนกลกูแน่ เอ็ม สิบหก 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 เอออุ้ยช่ำวะช่ำวะช่ำมากช่ำมากหยอกช่ำมากช่ำมาก ช่ำมาก กูบินไปเอาแม่งเลยอยู่ไหนอยู่ไหน
By the eye of Mama Coco
เออ ไปไหนคะไปไหนคะบังบังวายวายวายอะไรโอ้ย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 วาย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 งาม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 เออ
อู้ผมอู้ผมอู้ผม
วายวายวายปืนกลยิงมากเลยปัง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  โนว่าอะไรเอ่ยมึงเจอกูค่ะนี่นี่ เออเออเออเพียวเกออดแมทเอาอีกเฮ้ยมันจะขาดหมดเลย กำลังมันเลยมันน่ะปัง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 ติ่งแนทติ่งแนท
เออปืนกลปืนกล Punisher มัน
Punisher ใส่เวทใช่ เอ็ม สิบหก
จริงแล้ว
ใช่ โคตรแรงพวกเรายี่สิบวิเอง เนี่ยเหลือสิบวิละ มาเต่าอังโล ไปไปไป เจอมั้งวะ กูอ้อมแป๊บ
ปุ๊บเธออุ้ยมีเฮล่าด้วยอ่ะ
อ่าเฮล่าโดนแน่อ่า
เฮล่า
ให้หมดให้หมด
ตัวบินตัวสัตว์ตัวบินไป
อุ้ยมาละมาละมาละ
โอ้ยโอ้ยฉันโดนชกอ่ะ
โอ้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 ฉันอยู่ข้างหลังอ่ะฉันอยู่ข้างหลังปั๊มนะ มึงเจอกูอ้าอ้าว
อะไรนะ
ลืม
อะไรนะอะไรนะ
ลืมปล่อยหยุดเวลา ลืมไปว่าต้องหยุดเวลามันก่อนเออเอาใหม่เอาใหม่มึงเจอกูได้เฮล่า มาแล้ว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 ทุกคนมาแล้ว
โอ้ตายเลย
เอาตายกันแล้ว
มาล้ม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 วายวายวายอ้อมอ้อมแบบอ้อมแบบอ้อมแบบมีโลกิด้วยเบื่อมากเลยอ่ะ พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
ยังยังยังแทงไม่มาเลยแทงยังไม่มาเลย
โอเคโอเคแอบอยู่แอบอยู่
มาแล้วมาแล้วแทงมาแล้ว
โอเค
จะตายเอา
reload reload
มาแล้วมา เจอกูได้ดู ดตาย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 หายตัว
สวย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 
หายตัวหายหายหาย เอาเกิดเกิดโอ้เกิดตรงนี้เหรอวะ
ไปฮิวแทงแป๊บ
ดูดเออตาย
ไปมาไปมาไป
ตัวปลอมเหรอตัวปลอมเหรอดูดดูดกระลอกเหรอนี่แหละ Chaos Control ไปไหนคะ เอออีลูน่าอีลูน่าอีลูน่าบ้วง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 โอ้ยว้ายเจ็บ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 ดูดเอาเธอมันเธอมันเธอมันอ่า ไปได้ไปได้ support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ แนเป็นคนติ่งแนท
เธอไปก่อนดิเธอไปก่อนดิ
เดี๋ยวเราเราเราเธอเรามันมากัน
เธอเธอไปดิเธอไปดิ
ไปเลยเหรอ
เธอได้แหละเธอแหละเธอมันอยู่ข้างล่างเรามันอยู่ข้างล่างเรา
เ
เขาไปยืนรถหน่อยนก
โอเคมามามาเธอมาเธอมา
ฉันมาแล้ว
เอาเอาเธอฉันมาผิดทางฉันผิดทาง
เอ้าเจ๊มันอยู่นี่กันหมดเจ๊
ฉันหลงทางอยู่กลางผู้คน
ไปแล้ว
ไว้ อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยดูดตายกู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 ตายโอเคสวยมากคมมาคมมาดูดดูดไปไหนมึงไปไหนไปไหนบังบังบัง ไว้มันเอาว่ะมันสู้ว่ะมันสู้มันสู้มันสู้สู้อู้ยเฮล่าเหรอ ปะปะเวเวไปหยุดมันไป โอ้กูรำคาญดีนี่มากเลย เจอกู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 มึงเจอกูไอ้ ไอ้ไอ้ช่วยด้วยช่วยด้วย support ผู้หญิงคนหน่อยได้ไหม support ผู้หญิงหน่อยได้ไหมคะโอเคโอเค
ไปยังรีบไปยัง
มาเจอแน่เปีย บัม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 เออมึงด้วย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 ไปไหนคะไปไหนคะขอดูดหน่อยบึ้มบัมซัมเบ้ ไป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  โอ้ยยังโหดครับ ว้าวเคียวเคียว
ก็ยืนข้างหลังกันหมดไม่ใช่หรอเมื่อกี้
ไม่ก็
ที่เราดูมาเปิดนะครับ
เฮ้ยมันมันไม่มาว่ะ
ที่จะอันติฉันจะได้อันติสักที
มันไม่มามันไม่มา
ไม่ยอมอันติอ่ะฉันรอไปอันติอยู่อ่ะ
อุ้ยเต็มเลยเต็มเออมาแล้วเธอมาแล้ว มึงเจอกูแน่มึงเจอกูแน่มึงเจอกูแน่ดูดยิงดูดยิงดูดอ้าว
ตรงนี้ก็ได้
หายไปเลย หายไปเลยหายไปเลยดูดใครไม่ได้เลยหายไปเลย
นี่ตายตายหมดเธอตายหมด
โอเคโอเคสวยสวยสวย
โลกีโลกี
ปั่นเธอปั่นปั่นมันปั่นมัน
ปั่นไปแล้วปั่นไปแล้ว
ไหนให้ด้านไหน
กันเฮล่าหน่อย
โอเคโอเค เดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวจัดการให้จัดการให้ มึงไปไหนเฮล่า หวัดดีอ้าวตายแล้วกูมาทำไมเนี่ย
เราลุมมันสามตัวเธอ
รอรอแอบแอบแอบ
มามามา
อุ้ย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  เยอะปะ มาเอาอะไรกันคะนี่เลยหยุดเลยหยุดใครไม่ได้เลยอะ ดูดยิงดูดยิงดูดดูดแล้วก็ยิงแล้วก็ดูดแล้วก็หายตัว เออเออช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วย support พี่คนนี้หน่อย support พี่คนนี้หน่อยว้า support พี่หน่อย support หน่อย support หน่อยเออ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 ไม่รู้ครับเพชรไม่รู้เพชรไม่รู้
ถามว่าเกิดอะไรขึ้น
โอ้มึงเจอแน่ บูเบอรีนเหรอว้าว ตายหายไปเลยบูเบอรีน
มันตายมันตายมันตาย ใครมันยิงอะไรกูจังเลยไม่เอาห้องในห้องในห้องในห้อง
โอเคโอเค
ห้องเต็มเลยนะ
กดให้อยู่เธอมารอมารอเธอมารอ
เธอเก็บวาร์ปไว้นะไอ้คุณเก็บวาร์ปไว้นะคุณ
เก็บไว้เก็บไว้อยู่ไม่ได้ใช้เลย
โอเคโอเค เดี๋ยววันไหนวันไหนวะ
น้องยังมีอยู่ยังยังมีตายแล้ว
ใครใคร
โอเค
โอเคได้มาแล้วมาแล้วมา
บึ้มแม่มันมา
บึ้มบึ้ม มันคือตัวแม่คือตัวแม่
ปั๊บ damage ให้ขอนุ่นว่า
เอาโยกิให้มันเขียวก่อนแล้วกัน ดูอ้าวตายเลย
สวย
เออเออหยุดเวลาตามหาผัวนี่แหละโอ้ยติดติด
มันทำอะไรแทง
ติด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 
ทำอะไรแทงกู
เออเออทำไมครับมึงทำไมครับมึงทำไมคะหายตัว
ซ้ายบนนี่เธอซ้ายบน
ซ้ายบนเหรอดูดอ้าว กระลอกหายเอาหายหมดกูดูดใครดีเอากูดูดใครได้มาเอากูยิงใคร
เมื่อกี้มันใครข้างหลังตรงนี้วะ
เออเออ
หายไปไหนแล้วเธอยิงปืนกล
Punisher Punisher โอเคคุณคุณมาคุณมาคุณมา
เฮล่าเฮล่า
เซอร์ไพรส์มันดีกว่าคุณมาแอบแอบนี่ด้านหลังด้านหลังไกลไกลไกลมันมันได้ไม่เสียงคุณไกลๆแถวบ้านหน้าบ้านหน้าบ้านเรา นี่ไอ้คนอื่นตาย
มาอะไรกันเยอะแยะ
มันอาจจะกินเวอร์ว่ะ
มันไอสเก็ตเวอร์มาสเก็ตเวอร์
ว้าย
เอาเลยเอาเลยหนึ่งสองสามนะคุณ
เอ้า
ได้ได้ได้
โอเค
โอเคแป๊บนึงนะ
โอเค
หนึ่งสองสาม
เจอกูแน่เจอกูแน่นี่นะเอ้า คนปวดแล้วก่อน เฮ เฮล่าอยู่ไหนเฮล่ามันรีบตรงไหนกูจะยิงมันให้หมดเลย เออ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 ปืนกล Punisher มึงเจอแน่
เออ
เออ
ฉัน ulti ทำไมนะ ฉัน ulti ทำไมนะรอหน้าบ้านเขาเลยแล้วกัน
ฉันรอด้วยฉันรอด้วยฉันรอด้วย
ว้าว
โอ้ยอย่างมันนะปรับใหม่คือสนุกมาก แต่ว่า
เราก็ดีใจด้วยนะ
แต่ว่ามันก็ยังเป็นตัวกากอยู่ดีอ่ะเธอ
ก็จริง
นอยว่ะ